เรื่องของภาษีค่ะก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเคยคุยกับคนที่อยู่แวดล้อมคุณทรัมป์แล้วแต่ทำไมมันเหมือนจะไม่มีผลเชิงบวกออกมา
ที่ไหนอ๋อครับก็ คืออย่างนี้ เมื่อกี้ผมพูดได้ฟังไหม คือมันเป็นเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจของนักธุรกิจเขาก็ต้องเล่นแรงไว้ก่อน แล้วก็เจรจาหาข้อที่ได้เปรียบที่สุดมันเป็นเรื่องปกติซึ่งเราก็ต้องดูว่าเรายอมเสียเปรียบในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับแบบอะไรก็ได้นะ
แต่หมายถึงว่า connection ยังใช้ได้อยู่
ก็ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ออกอ่ะ ผมอยู่ในประเทศไทยไม่รู้จะคุยยังไงได้คุยซูมกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะแต่แม้ว่าผลจะไม่มีบังคับใช้อะค่ะความเสียหายของเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถูกไหมคะเพราะว่านักลงทุนบางส่วนอาจจะไม่มั่นใจ
ก็มันก็โดนหลายประเทศนะไม่ใช่เราเป็นคนเดียว นี่มันก็ต้องมาแก้ไข คือต้องแก้ฮะเราแก้ ก็ วันหยุด 3-4 วันเนี่ยทางคณะกรรมการก็จะประชุมกัน หาทางแก้ไขกันร่วมกันอยู่
ใน 20 วันนี้เรายังคงมีโอกาสเหมือนที่ทางตั้งรัฐมนตรีบอกใช่ไหมคะ
เราความจริงแล้วเนี่ยมันสวนทางกัน เราส่ง ไอ้ข้อเสนอใหม่ไปที่ฝ่ายผู้แทนการค้าแต่ทางทรัมป์ออกจดหมายสวนมาพอดี ทางนี้ยังไม่ทันสรุปส่งไป มันก็ไม่เป็นไรยังมีเวลาเพราะอยู่ในกรอบเวลา
ปัญหาที่รุมเร้าตอนนี้ค่ะส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลมากๆค่ะโดยเฉพาะตัวของท่านนายกรัฐมนตรี มันมีข้อที่จะสามารถแนะนำให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ไหม
มันแล้วมันก็จะผ่านไปเอง ก็ทำให้ดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะฮะไม่ต้องไปกังวล นะไม่ต้องกังวล
คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นล่ะคะคุณทักษิณ
ไม่เป็นไรฮะคดีความก็ว่าไปตามกฎหมายซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่ต้องกังวล
ท่านทักษิณครับเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าบนเวทีมีอยู่นิดหนึ่งที่คนไทยอาจจะอยากทราบก็คือเรื่องที่บอกว่าท่านฮุนเซนโทรหา ท่านนายกใช่ไหมครับเป็นการส่วนตัวแล้วทำไมถึงมีคุณเกียงฮวดไปแปลอยู่ด้วยเข้ามาตอนไหนแล้วก็อีกนิดหนึ่งครับก็คือว่าเรื่องที่พูดถึงแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยนะฮะ
นั่น
ลูกสาวได้เล่าให้ฟังไหมว่าทำไมไปพูดแบบนั้นว่าอยู่คนละฝ่ายกัน
คือเข้าใจว่าเขาได้รับการ ข้อมูลว่า ความคิดทางการเมืองไม่ตรงกัน
ครับ
มากกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของเป็นเรื่องว่าคนละฝ่ายเป็นว่าความเป็นคือเขาไม่ได้อธิบายความคือความคิดการทางการเมืองที่ไม่ตรงกันมากไม่มีเรื่องอื่น
ประเด็นนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยคะแนนนิยมของคุณแพทองธารเนี่ยตกลงมาเลยค่ะ
ครับ
อันนี้มันส่งผลกระทบมากๆ
มัน เดี๋ยวถ้าสื่อเสนอให้ถูกต้องมันก็จะขึ้นมาเอง
ครับ
นะ
ครับ
ก็ในประเด็นเนี้ยค่ะ
หลายคน สหลายคนเริ่มไม่มั่นใจกับกระแสของพรรคเพื่อไทยและบางส่วนยังมีข่าวว่าไปพรรคอื่นบ้างแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็กลับมา
เมื่อกี้ย้อนกลับไปคำถามของพี่เขานิดนึงว่า
เรื่องวัน
เรื่องคุณทวด
คืออย่างนี้
ยังไง
หวด หมอไปด้วยเนี่ย ต่อสามสาย ทุกคนกลับบ้านแล้วแล้วก็พวกสามสายผมก็พอดีผมไม่ได้อยู่ด้วยผมก็เลยไม่แน่ใจเลยพอดีหมอก็อยู่ด้วย พวกสามสายเข้ามา
ขออนุญาตถามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่ตอนนี้เห็นว่าทางก็มีฝั่งนี้มาโจมตีว่าที่จับกุมได้เนี่ยก๊กอันหรือสักอย่างมีความสนิทกับคุณทักษิณนะคะตอนนี้การจัดการเนี่ยจะจัดการยังไง
ผมยังไม่รู้จักก๊กอานคือใคร นะพอมารู้ตอนหลังเขาบอกว่าเป็นเจ้าของตึก25ชั้น ชื่อก๊กอานก็นั้นมารู้ตอนนั้น ไม่เคยเห็นหน้า แต่เขาที่พูดคือฮุนเซนเขาพูดว่าเขาสนิทกับผมมากกว่าก๊กอาน
ก็เหมือนน้องก็จะให้สอบถ้าเกิดสอบ
เขาหมายถึงอย่างนั้น ให้มาสอบผมอะไรเงี้ย
ครับ
โอเค
ครับมีอีกนิดนึงครับ มันมีตอนนี้มันมีชายแดนด้านเขมรใช่ไหมครับที่มีปัญหามันมีชายแดนภาคใต้ที่เหมือนถูกลืมไปเลยตอนนี้
อ๋อโอเคครับ
ออกมาไม่สงบออกมานอกพื้นที่
วันนี้นึกว่าจะถามไม่ได้ถามกัน
แต่ว่า รัฐบาลนิ่งหมดเลย นิ่งหมดเลยไม่มีการตั้งคณะผู้เจรจาครับ
ครับคืออย่างนี้ครับ ขณะนี้เนี่ยคณะผู้เจรจาเนี่ย
ครับ
จะไม่ใช่เป็นหนึ่งคน จะเป็น 3-4 คน
ครับ
กำลัง ขอความเห็นชอบทุกคน
ครับ
แล้วก็เขาจะเสนอครม.ละ
ครับ
นะครับเสนอสมช.
ครับ
นะครับแล้วก็อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่จะมีการ
ครับ
พูดคุยกันในการอะไรกันก็จะมีเยอะกว่านี้นะฮะผมเองก็ได้เคยเจอคนกลุ่มนี้แล้ว
ครับ
ตอนที่ผมไปลี้ภัยอยู่
ครับ
ก็ไปเจอกันที่ มาเลเซียนะฮะก็เลยมีการพูดคุยกันก็ยังมีพอที่จะ พูดคุยกันได้อยู่นะครับ
ครับขอถามเรื่องตัวคดีไพศาล ครับณวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
ไปศาลค่ะ เรื่องของคดีที่จะกลับไป
ปี112
คดี 112 ผม อ๋อ ก็เป็นคดีกำลังอยู่ในการพิจารณาของศาลฮะเราคงพูดอะไรไม่ได้เพราะเป็นพิจารณาลับหมดนะครับ
ท่านทักษิณกลับไปเรื่องคุณเซนนิดนึงค่ะมีการออกมาจากฝ่ายค้านบอกว่ามันมีนักการเมืองที่ไปเปิดบัญชีหรือว่าไปซุกทรัพย์สินอยู่ที่กัมพูชาค่ะแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ สามารถเปิดเผยได้แล้วน่าจะแบบเหมือนตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาได้ถ้าเกิดใช้ช่องนี้ค่ะในการเปิด
เปิดได้เลย อยากให้เปิดเพราะจะได้รู้ เพราะว่า อยากให้เปิดได้รู้วันเดียว ตอนที่ผมไม่ออกมาพูดอะไร ก็มาบอกว่าผมสงสัยฝากทองไว้
ใช่มีการบอกว่ามีการโยกย้ายทรัพย์สินไป
โอ้เลย ผมบอกว่า ตอนเช้าเนี่ยที่ผมนอนพักบ้านฮุนเซนเนี่ย ผมก็ถ่ายทุกเช้า ถ้ามันเป็นทองได้คือทองที่ฝาก
แต่ว่าท่านพอจะรู้ไหมคะว่าแบบมันจะมีนักการเมืองที่ไปซุกไว้ไหมอะคะที่นั่น
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆใน ผมชีวิตผมยังไม่เคยเปิดบัญชีที่เขมรเลย ยังไม่เคยเลย
ก็คือ
นะ
มันมีข้อแนะนำไหมคะว่าควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงหรือว่า
ต้องแก้ต่อไปเพราะว่าไม่งั้นคนไทยโดนหลอกเยอะมากเลยปีหนึ่งเรื่องปิด 80,000 ล้านนะครับต้องแก้ต่อไป
คุณทักษิณคะ แต่วันนี้เนี่ยถือเป็นการออกมาเปิดใจแล้วก็พูด ในสิ่งที่คุณทักษิณเก็บไว้ในช่วงหลายๆวัน
คือเปล่า ผมเป็นคนไม่อยากพูดบ่อยก็เคลียร์ทุกเรื่องที่สงสัยแค่นั้นเองไม่มีอะไร
หลังจากนี้เนี่ยจะได้เจอแล้วก็จะได้ฟังคุณทักษิณ
จะ ต่อไปนี้ก็นั่งทำงานต่อไปก่อน
เดิมไหมคะคุณทักษิณเพราะคนก็
นะครับยังไม่ถึงเวลาพูดก็ขอทำงานก่อนเนาะ
กลัวเขาจะแฉอะไรออกมาอีกไหมคะคุณทักษิณ
โอเค ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะขอบคุณครับ
ใช่ไหมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ